ไม้ เมื่อเราเก็บไว้ได้สามเดือนนะ เราก็จะเอามาวัดค่า พี เอช ก่อนที่จะนำไปใช้ ค่า พี เอช อยู่ที่ สามถึงสี่ ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้นำมาใช้ทางการเกษตรโดยเฉพาะกับพืช ผลไม้ สัตว์หรือกองปุ๋ยหมักสำหรับนาข้าวจะใช้ป้องกันกำจัดศัตรูพืชช่วยป้องกันกำจัดเชื้อราข้าวจะไม่หักคอรวงจะมีเมล็ดสวยสำหรับพืชผัก จะย่นระยะการเก็บเกี่ยวใบจะเขียวสดสีสวยเมื่อนำไปรับประทานก็จะหวานกรอบผลจะสวยป้องกันเชื้อรา โรคโคนเน่า ผลเน่า ป้องกันแมลงย่นระยะการเก็บเกี่ยวให้เร็วขึ้น สำหรับไม้ผล ก็จะช่วยขับไล่ศัตรูพืชเช่น แมลงวันทองเพลี้ย หนอน ดับกลิ่นคอกสัตว์ และจะช่วยรักษาแผลในสัตว์ได้ใช้สำลีชุบโดยไม่ต้องผสมน้ำแล้วทาไปในบริเวณที่มีแผลหรือยุงกัดภายในสามวันเขาก็จะค่อยจางหายไปค่ะสำหรับกองปุ๋ยหมักจะช่วยย่นระยะการย่อยสลายให้เร็วขึ้นถ้านำไปปรับปรุงบำรุงดินก็จะช่วยที่เพิ่มจุลินทรีย์ในดินช่วยให้รากของพืชหาอาหารได้ดีต้นจะแข็งแรงและก็สมบูรณ์วิธีการใช้ในอัตราหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรหรือหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรใช้ฉีดพ่น ทุก เจ็ดถึงสิบ วัน สำหรับถ่านที่ได้เราจะได้ถ่านที่ไม่มีสารก่อมะเร็งใช้ไปปิ้งย่างในครัวเรือน แล้วก็สำหรับเศษถ่านเล็กๆที่เราเอาไปใช้ไม่ได้ ก็สามารถเอามาผสมกับ น้ำส้มควันไม้เพราะว่าถ่านจะมีค่าความเป็นด่างสูงถึงแปดถึงเก้าถ้าเรามาผสมมาผสมกับน้ำส้มควันไม้เราก็จะได้ ค่าที่เป็นหรือ ห้าจุดห้า ก็เหมาะสำหรับปรับปรุงบำรุงดินที่เสื่อมสภาพ แล้วสำหรับที่เท่าของถ่านเรายังสามารถเอามาโปรยเหนือลมเพื่อป้องกันเพลี้ย ต่างๆได้ด้วย นี่คือความมหัศจรรย์ของน้ำส้มควันไม้เพื่อการเกษตร สรุปน้ำส้มควันไม้คือผลพลอยได้ มาจากการเผาถ่าน นำมาใช้ทางการเกษตร ได้มีคุณภาพสูงสุด ช่วยรักษาสมดุลทางธรรมชาติ ตามแนวทางปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง เป็นการลดต้นทุน ไม่ต้อง ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก แล้วยังสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง อย่างยั่งยืน นอกจากนั้นยังมี สมุนไพรเศษพืชผักผลไม้และขยะ ขยะต่างๆตามบ้านเรือนที่เราสามารถนำมา ทำเป็นน้ำหมักฮอร์โมนใช้ร่วมกับน้ำส้มควันไม้ได้เป็นอย่างดี ดังท่านจะได้เรียนรู้ต่อไปในฐานที่สาม ค่ะสวัสดีค่ะ